ทรงพลังที่สุดเพื่อจะส่งเสียงของพี่น้องประชาชนส่งเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนว่าพอกันทีกับการเข้ามาแทรกแซงการเมืองโดยทหารพอกันทีกับการ ยึดอำนาจพอกันทีกับเผด็จการเราต้องร่วมด้วยช่วยกันส่งเสียงผ่านคูหาเลือกตั้งโดยการกาพรรคก้าวไกลทั้งสองใบครับ
พรรคก้าวไกลนะครับสวัสดีนะครับถ่ายคันข้างหน้านะครับผู้สมัครสสสามสิบสามคนนะครับทยอยตามกันมาเป็นคาราวานนะครับเราจะไปปักธงประชาธิปไตยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับขอให้เชื่อใจนะครับเลือกพรรคที่มีอุดมการณ์เลือกพรรคก้าวไกลนะครับรับรองชาติ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่เบนคันนู้นนะขอบคุณมาก
เราผ่านแยกคอกวัวนะครับอนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลา
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่เปิดกระจกนะครับ มาโบกไม้โบกมือนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ พี่วันโวนะ ขอบคุณมากนะครับ นี่คือความสวยงาม ขอบคุณคุณพี่ด้านนู้นนะครับ ขอบคุณมากครับโบกไม้โบกมือให้กำลังใจกับพรรคก้าวไกลตลอดทางนะครับ วันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหนึ่งเดียวของพรรคก้าวไกล แคนดิเดตที่ดีที่สุดณนาทีนี้นะครับ อยู่บนรถแห่คันนี้แล้วนะครับ วันนี้มากราบขอคะแนนมาขอความไว้วางใจกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานคร สำหรับทุกท่านนะครับที่อยู่ในเขตเลือกตั้งนี้นะครับ ก้าวไกลส่งบูมปรเมศนะครับ เบอร์ห้านะครับบูมปรเมศเบอร์ห้า เป็นผู้สมัครสสในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับ นอกจากนั้นนะครับก้าวไกลส่งผู้สมัครครบทั้ง สามสิบสาม เขตทั้ง สามสิบสาม คนนะครับ และวันนี้พิธามายืนยันกับพี่น้องครับว่าผู้สมัครทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เขต ผู้สมัครทั่วทั้งประเทศไทยของพรรคก้าวไกล รอบนี้งูเห่าไม่มีแน่นอนพี่น้องครับ ดังนั้นรักก้าวไกลเชียร์ก้าวไกลกาให้กับก้าวไกลแบบไม่ต้องลังเลแบบไม่ต้องชงนสงสัยกาก้าวไกลทั้งไกลเลือกทั้งสสแบบแบ่งเขต
ไม่ลงวนอย่างเดียว วนวนสองรอบ
เลือกสสแบบแบ่งเขต เลือกทั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ กาทั้งคน กาทั้งพรรค กาทั้งสองใบให้กับพรรคก้าวไกล ส่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี และพวกเรายืนยันครับพี่น้องครับ ว่าประเทศไทยว่าการเมืองไทยจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมตลอดกาล เราจะเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่มีเป็นประชาธิปไตยเราจะเข้าไปปฏิรูปครับ ลดจำนวนกำลัง ลดขนาดพลลดขนาดกองทัพเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกองทัพ เลิกการเกณฑ์ทหารแปรเปลี่ยนงบประมาณกลาโหมเป็นสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน นอกจากนั้นจะเข้าไปปรับระบบข้าราชการพอกันทีครับกับการจัดซื้อจัดจ้างที่เต็มด้วยการทุจริตคอร์รัปชันเอาบล็อกเชน เอ ไอ เข้ามาตรวจสอบ เพื่อให้การจัดสรรงบประมาณการใช้จ่ายงบประมาณนั้นเกิดประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างสูงสุดและเมื่อการเมืองดีแล้ว ปัญหาปากท้องก็จะแก้ไขได้อย่างยั่งยืนเศรษฐกิจก็จะแก้ไขได้อย่างยั่งยืน
ครับขอบคุณนะครับพี่น้องรถเมล์นะ
การเมือง การเมืองกับเศรษฐกิจเป็นเรื่องเดียวกันครับพี่น้องครับวันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ขออาสาเข้าไปแก้ไขปัญหายากๆที่ สี่สิบ ปี สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่มีพรรคการเมืองใดกล้าท้าชนกับรากเหง้าของปัญหากล้าท้าชนกับต้นตอของปัญหา ดังนั้นพิธาขออาสาไปทำเรื่องยากๆให้กับพี่น้องคนกรุงเทพพี่น้องคนไทย เพื่อให้การเมืองไทยเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและเมื่อการเมืองไทยเปลี่ยนแปลงปัญหาปากท้องเศรษฐกิจก็จะดีกว่านี้ก็จะดีอย่างยั่งยืนเมื่อไม่มีการปฏิรัฐประหาร เมื่อเราเอามันออกจากไปแล้ว
ก็ครบ รอบที่หนึ่งนะครับ
เศรษฐกิจปากท้องพี่น้องก็จะดีอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนพี่น้องครับ ดังนั้นเลือกตั้งรอบนี้ เรามาร่วมกันครับ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ยืนยันว่าไม่ใช่แค่การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนขั้วรัฐบาลแต่นี่คือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดกาลเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ให้เหมือนเดิมพรรคก้าวไกลขออาสาพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขออาสาที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะคืนความปกติของประชาธิปไตยให้กับสังคมไทย ถ้าท่านเห็นด้วยกับเรา ถ้าท่านชื่นชอบในผลงานของเรา ออกไปกาก้าวไกล ยังไม่พอพี่น้อง รอบนี้ นอกจากออกไปกาก้าวไกลแล้ว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงกับเรา ไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคนข้างบ้านคนที่ทำงานคนที่มหาวิทยาลัย เจอใครที่ไหนพูดคุยกับเขาบอกกับเขาถึงเจตจำนง ของพรรคก้าวไกลถึงความตั้งใจจริงตรงไปตรงมาของพรรคก้าวไกล เรายืนยันว่าผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลจะทำงานให้คุ้มค่าคุ้มภาษีพี่น้องประชาชน จะไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันจะไม่เลี้ยวขวาครับจะไม่ทรยศ ต่อเสียงของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน จอดหน้าแมคโดนัลล์ครับ อ๋อจอดอันนี้อันนั้นเรียกอะไร เจิดเลยแม็กไปนะครับจอดชาวดอยใช่ไหม จอดชาวดอยครับจอดรถหน้าชาวดอยครับ จอดรถหน้าชาวดอยครับ
จอดหน้าชาวดอยครับ จอดหน้าชาวดอยครับพี่เบียร์ขวาไปเลยครับ ขวาแล้วชิดซ้ายเลยครับพี่เบียร์
จอดไม่ใช่ชาวดอยนี่อะไรนะ
ตอนนี้ก็สวยงามนะครับ ในขณะที่วนรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นก็สีส้มนะครับ สีที่สวยสดใสแล้วก็
อ่าจอดรถตรงนี้เลยครับ
ทำให้ทุกคน เห็นภาพแล้วสวยงามนะครับ ก็จะมีทั้งผู้ที่ ทั้งสื่อแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ทักทาย ให้กำลังใจแล้วก็โบกไม้โบกมือกันมาตลอดทาง ก็จบกิจกรรมของพรรคก้าวไกลกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอเชิญทุกท่าน
ก็อาจจะมี บางส่วนที่จะไปตามจุดที่ วางแผนไว้หรือตามหมายข่าวนั่นก็คือ ซอยละลายซับนะครับ ที่สีลมนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะลงรถนะครับ
ฟ้าจอดก่อน
รถไหล